CR-V อัปเกรดคุณภาพเสียงเต็มระบบมี sub สิบ นิ้วตีซ่อนทางด้านหลัง สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงในคันนี้ครับ Honda CR-V G6 นะครับ เรียกว่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ และคันนี้จริงๆเดิมทีมี Bose ครับ แต่คันนี้เปลี่ยน system ใหม่ให้อลังการกว่าเดิม แต่ทุกอย่างดูเข้ารูปและตรงรุ่นแบบไม่ตัดต่อและอนาคตสามารถใส่ของเดิมกลับขายพร้อมรถได้เลยนะครับ เรียกว่าคันนี้เราทำแบบจัดเต็มเรื่องของคอนเซปต์นี้มากครับ เดี๋ยวดู insert นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ดูแตกต่าง แต่ทุกอย่างดูเหมือนเดิมๆครับ เอาเริ่มต้นเริ่มแรกก่อนนะครับก็คือการจะสร้างให้คุณภาพเสียงของ system นี้ดีขึ้น เราต้องมี DSP amp นะครับ คันนี้เลือกใช้ของ Audison แต่แน่นอนว่า system นี้ลำโพงมันเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องใช้รุ่นสูงหน่อยเป็น เอ็ม สิบสอง คือ สิบสอง Channel นะครับ เราสามารถที่จะขับลำโพงเดิมครบทั้งหมด และเรามีปลั๊กตรงรุ่นแบบพิเศษที่เราเตรียมมาเพื่อรถของ Honda โดยเฉพาะเรียกว่าไม่มีการตัดต่อสายจากระบบเดิมมาเข้าสู่แอมป์และเป็นการสร้างเนื้อและคุณภาพเสียงใหม่นะครับทางด้านหน้านะครับมีความพิเศษคือว่าอยากได้ดอกลำโพงที่ดีมากกว่าของเดิมครับคืออันนี้บอกเลยครับว่าจริงๆแล้วต่อให้เป็น Bose เนี่ยแต่ก็เป็นสไตล์ โอ อี เอ็ม เพราะฉะนั้นในแง่ของลำโพงเขาก็อาจจะแบบค่อนข้างดูไม่เด่นมากนัก คุณภาพเสียงก็ประมาณนึงแต่ในระบบมีแอมป์ไงเสียงเลยออกมาดูดี คราวนี้ก็คือเราเปลี่ยนลำโพงด้วยเลยลำโพงหน้าที่ใช้ของแบรนด์ Hertz นะครับที่มาจากอิตาลี เอ็ม แอล เค หนึ่งหกห้า นะครับ ทีนี้แน่นอนครับ ดอกลำโพงเกรดคุณภาพสูงนี่เนื้อ mid bass เนี่ยมาดีมากๆนะครับ แต่ว่าดอกแหลมมันมีขนาดใหญ่ ทีนี้โจทย์ข้อแรกคือ ถ้าปกติดอกที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันสามารถลงเรื่องความถี่ได้มากขึ้น แต่ถ้าเราเอาไปซ่อนอยู่ด้านหลังแผงตะแกรงเดิมนะครับ แน่นอนมุมองศามันอาจจะแบบเปิดไม่เต็มที่โดนบดบังเรื่องของคุณภาพเสียงความเต็มที่ของเสียงก็จะลดน้อยลง ทีนี้คอนเซปต์นี้คือว่าเราทำบ่อยมากคือ เราใช้การแกะครับ แกะตะแกรงด้านหน้าออกแล้วเราปั้น หน้าใหม่เพื่อให้ดอกแหลมนี้อยู่ในองศาที่หันเข้าใบหูเรารับฟังเสียงแบบเต็มคุณภาพได้ อนาคตสามารถถอดชิ้นนี้ออกประกบฝา tweeter เดิมสามารถกลับคืนได้เหมือนเดิมครับลำโพงชุดนี้และให้ความสำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อได้ลำโพงใหม่จริงๆ แล้วการเดินแบบ plug and play เดิมเนี่ยมันก็ง่ายครับ คือจริงๆแล้วลำโพงทั้งหมดยังคงใช้ตำแหน่งเดิม ดอกเดิมทั้งหมด แต่พอดอกใหม่ที่เปลี่ยนเนี่ยจริงๆเราสามารถใช้ปลั๊กลำโพงเดิมที่มากับรถได้ แต่เราเดินสายลำโพงใหม่ครับ เพราะว่าต้องการให้ได้คุณภาพเสียงที่มากขึ้นกว่าเดิม ทางด้านหลังนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าอยากได้อยากได้แอมป์ขับ sub DSP amp นะครับและมี sub สามตัวอยู่ด้านหลังแบบเก็บซ่อนครับ นี่คือไฮไลท์ของ Humming เลยคือว่าเราสามารถตีตู้ sub ขนาด สิบ นิ้วทางด้านหลังพร้อมกับ Power Amp อีก สอง เครื่องนะครับ เป็นสไตล์แบบตรงรุ่นก็คือเราแค่ถอดโฟมออกนะครับ ชิ้นโฟมเดิมเก็บไว้เฉยๆนะครับ ข้างหลังนี้ไม่มีการตัดหรือเจาะทั้งสิ้นครับ ดีไซน์ตัวตู้แบบใหม่แบบเข้ารูปพอดีใส่ลงไปโบ๊ะนะครับและสามารถปิดแผงด้านหลังได้ปกติครับ ดอก sub คันนี้นะครับ ใช้เทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่า Shallow ด้วยของ Hertz MPS สองห้าศูนย์ นะครับก็คือเป็นดอกเทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่แบบว่าช่วงชักลึกแต่ว่าใช้ปริมาตรน้อยครับ เพราะฉะนั้นรถตรงนี้ก็สามารถได้เนื้อเบสที่มีประสิทธิภาพทั้งช่วงลึก ช่วงนุ่ม ช่วงแน่นก็สามารถได้และมีแอมป์ขับ sub ของ Audison ครับ รุ่น หนึ่งจุดห้าร้อย ครับ เรียกว่าขับตรงเนื้อเบสนี่ลอยเด่นเต็มคันแน่นอนครับ รูปแบบการเล่นเสียงรถคันนี้นะครับ เราใช้เล่นผ่านวิทยุเดิมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้คุณภาพเสียงที่มากกว่าเขานะครับ เรามีการเพิ่มบลูทูธของ Audison ที่เรียกว่า Beacon นะครับ รุ่นนี้สามารถรองรับไฟล์แบบ High Res ได้เลย ก็คือรองรับ แอล แด ซี ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการเล่นจากบลูทูธจากสมาร์ทโฟนเราเนี่ยลอยตรงเข้าไปที่ตัวกล่อง แล้วส่งสัญญาณเป็น optical ตรงเข้าสู่ DSP amp ฉะนั้นคุณภาพเสียงที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็จะไม่สูญเสียจนเข้าแอมป์และออกสู่ลำโพง ซึ่งอันนี้บอกเลยครับว่าเสียงจะดีมากกว่าการเล่นผ่านจากวิทยุเดิมแบบมาก ๆ เลยครับ system ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนครับ ห้องโดยสารก็ต้องมีความเป็นพิเศษนะครับ เรามีการ damp เข้าไปครับ ซึ่ง damp ตัวนี้มันทำให้รถนะครับลดการสั่นสะเทือนและลดเสียงจากภายนอกเข้ามาแต่การ damp คันนี้ไม่ใช่ damp แบบธรรมดานะครับ เพราะว่าใช้ยี่ห้อที่เป็น high-end สุดในตลาด เอส ที พี และเป็นรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Murena ครับ มันจะเบากว่า damp ทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือทำทั้งพื้นทั้งประตูเรียบร้อยเลย เป็นเลเวลที่ หนึ่ง แต่ว่ามีการเสริมความพิเศษเข้าไปคือตำแหน่ง firewall ด้านหน้า หรือล้อคันด้านหลังเนี่ยเราทับซ้อนด้วยวัสดุชนิดพิเศษเข้าไปอีกเพื่อลดเสียงที่เกิดจากโซนนี้ให้มากยิ่งขึ้นกว่า damp ธรรมดา แล้วจบที่ประตูนะครับ ประตูมีด้านนอกด้านในแล้วใช่ไหมครับ ฟองน้ำตัวนึงครับที่ชื่อว่าเป็น Biplst Wave Diamond ก็คือสามารถ seal ทางด้านประตูแผงชั้นใน เพื่อลดเสียงจากด้านข้างเข้ามา เพื่อให้รถคันนี้กลายเป็นรถที่สามารถขับขี่และแบบเบาหูฟังเพลงได้มีความไพเราะมากยิ่งกว่าเดิมครับ และนี่คือการอัปเกรดคุณภาพเสียงขั้นสุดใน CR-V Gen หก ใหม่ที่เรียกว่าทุกอย่างดูแตกต่าง แต่เป็นคุณภาพที่มากกว่าเดิม และสามารถทำกลับแบบเดิมได้แน่นอน ผมบอกเลยครับว่าคันนี้ผมตั้งใจว่าถ้าอนาคตลูกค้าขายรถนะครับ ผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งใส่ทุกอย่างกลับแบบเดิม พร้อมจำหน่ายรถกลับไปเป็นยังไงก็ไว้ติดตามดูว่าเมื่อไหร่ลูกค้าคันนี้ขาย ผมทำคลิปคันนี้แน่นอนครับ ถ้าอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงใน CR-V Gen หก นะครับ ที่ Humming เรามีอีกหลากหลาย solution ที่ทำออกไปแล้ว สามารถดูได้บนช่องทาง YouTube นี้หรือว่า Inbox สอบถามได้ครับ เรามีแบบ damp ทั้งคันเครื่องเสียงเซตเล็กเซตใหญ่เซตกลางเรามีหมดแล้ว เรามีความชำนาญในรถรุ่นนี้มากๆครับ ร้านอยู่บนถนนเส้นนี้ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe สวัสดีครับ